นั่นหลังคือภาษานากโคยานะครับและตอนนี้ที่เรามาเขาก็กำลังบรนะซ่อมแซมกันอยู่ครับจึงมาบทบังความสวยงามของภาษาทแห่งนี้ไปแต่ก็ถือว่าได้มาสัมผัสที่นี่ล้ว นี้เราถึงสนามบินเรียบร้อยนะนี่คือสนามบินอะไรนะ่นแหละโปยะปชูบุชูบุแล้วกำลังจะไปซื้อตั๋วเพื่อที่จะไปทากายามานะครับที่นั่นก็จะเป็นเมืองเก่าคาดว่าน่าจะมีมาตกด้วยเพราะว่าขนาดที่สนามบินเนี่ยเขาแจ้งว่าอุณหภมูมิอยู่ที่6องศาเซลเซียสนะ สังเกตหัวหน้ากรุ๊ปทัวร์ให้เสื้อจะสีแสดที่สุด คือพื้นที่นี่เนี่ยที่สนามบินเนี่ยฮะทางขึ้น,นี่มันฝืดมากเลยให้ดูมันจะเป็นลูกรละหน้าเล็กๆแบบนี้ฝืดๆหน่อยกระเป๋าเลยเข็นยากเสียเราก็หยอดเหรียญเราก็ได้นะวิจะมีบัตรมีบัตรแล้วปะ ที่สังเกตดูนะครับถ้ากัศยานที่นี่เนี่ยเราก็จะมีการเชื่อมโยงเรื่องระบบคำนาคมนะสังเกตได้ว่าเนี่ยผู้คนจำนวนมากก็ถ้าเกิดเดินทางที่เครื่องบินเราก็จะอาศัยรถไฟเนี่ยนั่งเข้ามาที่สนามบิน เป็นการส่งเสริมให้คนเนี่ยคือใช้ระบบขนส่งของทางสาธารณะเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะคะร<อ>ับเ่ินหาก่อนคอยอ,อ,อยู่ไหน

ด้านหลังคือปราสาทนาโกย่านะครับและตอนนี้ที่เรามาเขาก็กําลังบรนนะซ่อมแซมกันอยู่ครับจึงมาบทบังความสวยงามของปราสาทแห่งนี้ไปแต่ก็ถือว่าได้มาสัมผัสที่นี่แนละ i mm -hmm. อออาทงกเมื่อกี้เรานั่งข้ามมาหลายสถาน,นีนะครับเพื่อที่จะไปทานอาหารชื่อดังเป็นข้าปลาไหลตอนนี้เห็นหัวน้องอยเหมือนปลาไหลเลยน่ากินมากไม่ไม่ดูจะได้กินหรือเปลเพราะว่าอ่านรีวิวมาคนต่อแถวยาวมากแล้วก็าิดใบสอง แล้วตอนนี้กี่โมงละเที่ยงครึ่งเทีย่ยงครึ่งแล้วเราต้องไปทาคุยม,มะทาคายมากี่โมงกิโมงก็ได้นะตอนเนี้ย,ยตามหาครับร้านปลาไหลไ